สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะอยู่กับเลิฟป้อมทีวีนะ วันนี้จะเสียงแหบเพราะเป็นไข้ วันนี้นะคะเราจะมาตามชื่อคลิปเลยนะ ประจานคนค่ะ คือป้าพาบอกว่าสามารถแจกบิงชูใช่ไหม แจกสกูชี่บิงชูแตงโม แล้วคราวนี้ พี่ ชิงเกอร์เบล พี่ทิงเกอร์เบล จิงเกอร์เบล พี่อะไรอ่ะ พี่ทิ้งแล้วกัน พี่ทิ้งกับ พี่ โอ้ยเดี๋ยว พี่อะไรนะ ลืม
สกุชชี่นะคะน้องๆสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าหรือว่าดูได้แน่นอนนะคะที่ยังไงพวกเราสองคนไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนไปแล้ว เหมือนจริงมาก ใช่ใช่ดูดิเขาจะมีแบบไม่ไหม้ด้วยนะคะ ไม่ไหม้นะคะ
Bridges falling down.
โอเคเยอะมากเลยค่ะพี่เบล เต็มโต๊ะเลยค่ะ เต็มโต๊ะเลยมีหลากหลายมากเลยค่ะพี่เบลน้องๆต้องอยากได้แน่ๆ
พี่เบลนะคะกับเจป้าพานะเขาเรียกเจนะคะ คือ ว่าเขาบอกให้เล่นกิจกรรมใช่ไหมเราก็เล่นเราบอกว่าเขาบอกข้อที่หนึ่งชอบหนูก็แบบป้อมบอกว่าชอบสกูชี่ป๊อปคอนนะคะ สีชมพูเพราะหนูไม่มีเงินและจนหนูอยากได้เพราะไปซื้อไม่ได้แล้วชอบโดนแม่ด่าตลอดเวลาจริงนะคะ คือที่เราจะซื้อสกูชี่อ่ะ คือเราซื้อแบบไม่บอกแม่นะถ้าเกิดเราบอกแม่เมื่อตอนไหนแม่จะด่าเรา นี่คือเหตุผลเนาะแล้วเราก็แล้วอยู่ดีๆค่ะก็มีคนนึงอะบอกว่าไม่จริงไม่จริงได้ยังไง เห็นแล้วหรอดูดิหน้าตาก็โอ้ สมเพชมากค่ะแล้วคนนี้ก็บอกว่า คือหาคำที่ดีกว่านี้ ได้ปะเหมือนโดนเหมือนโทษแม่อะคือไม่ได้โทษแม่นะมีปัญหาหรอคะ อย่ายุ่งถ้าไม่รู้ความจริง แล้วก็คนนี้เห็นเหรอคะพูดแบบนี้แล้วก็ทำอย่างนี้นะคราวนี้ก็บอกไอ้คำที่บอกว่าโดนแม่ด่าตลอดเวลา มันสมควร ปะเรียนภาษาไทยมาหรือเปล่ามันไม่เหมาะสม สรรหาคำดีๆมาใหม่เหอะอย่า ได้เกินจนตาบอด อย่าได้เกินจนตาบอด เกินอะไรคะ คือ แม่ด่ามันจริงค่ะเราพูดความจริงเราไม่โกหกนี่ โกหกก็กลายเป็นแบบเราซื้อสกุชชี่มาแล้วมีแต่คนชอบมีแต่แม่แม่ไม่เคยอยู่เลยเจ๊พูดอย่างนี้หรอ เราก็ต้องเอาความจริงคราวนี้ก็บอกหรอคะรำคาญค่ะไม่รู้อย่า สอนะคะไม่รู้อย่าสอค่ะเด็กน้อยแล้วเขาบอกอย่างนี้อายุเท่าไหร่กันคะอายุเท่าไหร่กันล่ะคะ คนที่พูดแบบนี้ได้เนี่ยมันยิ่งเด็กกว่าไหมคะ คนที่ไม่ใช้วิจารณญาณ เนี่ยยิ่งเด็กเข้าไปใหญ่เลยนะ เอ๊ะหรือว่าแพ้แล้วอยากใช้คำไม่สุภาพเอาชนะล่ะคะ คือเป็นอะไรคะ แล้วก็บอกคือไม่อยากมีเรื่องค่ะ แค่เม้นโดนแม่ด่าแค่ นี้เกี่ยวอะไรกับครอบครัวฉันล่ะคะ ไม่รู้อย่าเม้น พวกชอบหาเรื่องเขา ไม่ได้ เม้นด่ากัน นะคะ คือเราก็บอกชอบหาเรื่องคนอื่นเหรอคะคนนี้ก็อืมเหรออืมเหรอ ฉันจะเม้นอะไรก็เรื่องของฉันหรือเปล่าปลออย่าสอ คือแม่ขัดเวลาเนาะ คือแม่ให้เราไปเก็บกุดนม แต่คือ เราอยากพูดอ่านให้มันจบก่อนแล้วค่อยไปเก็บ ก็เลยบอกว่า ก็เลยตามที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นบ้านป้อม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยว่ามันจนมันไม่ได้รวยนะคะ จะรีวิวให้ดูถึงเงินในกระเป๋าเลย จะเป็นไง จะด่าอะไรกันนะกันหนา ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวบ้านให้ดูก็เม้นนะคะ จะได้รู้ป้อมจนหรือไม่จน แล้วคราวนี้ บอกว่าอย่าสอค่ะ เด็ก เฮ้ย อะไรอ่ะ เขาเพิ่งบอกไว้ไม่ใช่เหรอ ไม่เรียกก็เด็ก มันนั่นแหละเด็ก มา ขอทวนคำของคุณเองนะคะ ทวนคำค่ะ มันลบคำนั้นออกไป นี่ไง แป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนนะ เนี่ยมันเขียนอะไรของมันก็ไม่รู้ ปัญญาอ่อนมากเลยค่ะ แล้วมันก็เพิ่งเม้นมาใหม่ เมื่อ 14 วินาทีที่ผ่านมานี่เอง มาดูค่ะว่ามันเม้นคำว่าอะไร คือตอนแรกเราบอกว่า ไง เราบอกว่ามันเหมือนโทษแม่เพราะคุณไม่ใช้ ไม่เหมาะใช้คำไม่เหมาะสม แล้วหาว่าไม่อยาก ให้คุณได้รางวัล ฮึ คิดไปเองละพอแม่มาขู่ เอาแม่มาขู่ด้วยละโกรธ โคตรโตเลยอะ มีอะไรก็ฟ้องแม่ ฟ้องตอนไหนคะ เห็นเหรอ ฟ้องตอนไหน คือไม่เคยฟ้องแม่ โดยที่เรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่เคยฟ้องแม่ แล้วคือมาเม้นอย่างเงี้ยป้าพาคงคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีถูกไหม เราก็จะไม่ได้รางวัลไป แล้วเขาก็จะตัดสิทธิ์เรา แล้วก็นะ พอจบรำคาญ แล้วไง ใคร ฟ้องแม่ โอ้ยเขียนผิด คือยังไม่ได้ฟ้องแม่เลยนะ เอาจริงๆเรายังไม่ได้ฟ้องแม่เลยนะ เดี๋ยวนะ คืออะไรของเขา ยังไม่ได้ฟ้องแม่ค่ะ คิดไปเอง อุ๊ย คือเราจะไม่ยอมจบกับเขาง่ายๆนะ ถ้าเกิดเขาไม่ขอโทษอะ มาเม้นใต้คลิปคนอื่นอย่างนี้เลยเหรอ เกลียดที่สุดเลยพวกแบบเนี้ย คือเกลียดจริงๆนะ เราจำอะไรก็เรื่องของเราถูกไหม เพิ่งมาเมนนะ ขอโทษ เพิ่งมาเมนให้พอจบ แล้วทุกคนคิดว่าป้อมจะจบเปล่า คือเราไม่ยอมจบจริงๆนะ อยู่ดีมาหาเรื่อง เขาจะเม้นอะไรก็มันคือสิทธิ์ของเขา งั้นสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ